สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีตุล ธาตุลมนะคะ บางคลิปก็ตัดไปเลยนะคะ ต้องขออภัยค่ะ ได้บันทึกโดยประมาณอยู่ที่ 5-6 นาทีนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ไปต่อที่ไตรมาส 2 เมษาพฤษภามิถุนาชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ อันนี้ มีความเป็นเด็กนะคะ ได้ทำในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักด้วยอารมณ์นะคะ อารมณ์นี้บางครั้งก็ต้องเก็บ ซ่อนเร้นเอาไว้บ้างนะ อย่าให้ทะลุออกมา อารมณ์ค่ะ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความขยันวิริยะอุตสาหะนะคะ ความภาคเพียร การเอาใจใส่ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง สื่อวิทยุโทรทัศน์เครื่องจักรยนต์กลไกค่ะ เรือน้อยลอยออกจากฝั่งฝ่าคลื่นลมมาแล้ว ไม่ได้อยู่ฝั่งเดิมค่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็ประคับประคองไปนะคะ มีโอกาสได้ลงตัว กับงานนะคะ งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนะมีโอกาสได้ มีธุรกิจของตนเองค่ะ มีผู้ช่วยเหลือผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ อดีตที่ผ่านมานะ ความลงตัวนะคะ ก็ต้อง แบ่งรายได้การเงินให้การกุศลด้วยนะ ได้พบกับสายเปย์ค่ะ ปัจจุบันค่ะก็ขยายผลกับงานที่ชำนาญนะคะ รวยค่ะ ไม่มีจนแน่นอน มีงานเข้ามาอีกเยอะเลยค่ะ งานสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียนะขยันแล้วก็ขยันต่อไปอีก มีงานเข้ามา มีการประชันประมูลขันแข่งในงานนี้ โอกาส งานนะคะ มั่นคงค่ะ ตัวเองค่ะ ขยันค่ะ ความขยัน คิดที่จะลงทุนนะคะ ภาคเพียรหาการเงินค่ะ ตัวเองค่ะขยันหาเงินค่ะ แวดล้อมด้วย มิตรสหายเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยการหวนกลับมากับคนอ่อนวัยนะ คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันค่ะชีวิตก็ลงตัวแล้วค่ะ ความหวังกำลังใจกลัวอะไรไหมไม่ต้องกลัวค่ะมีโอกาสได้เริ่มต้นฉลองความยินดีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ถ้าแต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์คบกับคนอ่อนวัยกว่าค่ะ มีบ้าน ของตนเองได้ลงมือทำธุรกิจเล็กๆเป็นการเริ่มต้นที่ มีความสุขค่ะบทสรุปค่ะ ไม่ต้องรอค่ะไม่มีอะไร perfect ค่ะลงมือทำได้เลยค่ะ ความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอค่ะ ลงมือทำเลยโอกาสมาถึงแล้วค่ะ ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ Freedom ค่ะอิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้างค่ะ Protection ขอบคุณนะคะที่มาสนับสนุนกันและกันค่ะ Guidance มีแสงสว่างนำทางนะคะเป็นความหวังกำลังใจมี Navigator นะคะ มีผู้สนับสนุนให้ได้พบกับ ความ ก้าวหน้า ของการขยันหา การเงินรายได้ค่ะ ไตรมาส 2ค่ะ